นะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้ทีมต่อไปทีมทันจิโร่
มาพยายามกันเถอะเนสโกะ ข้าชื่อ Kamado Tanjiro ได้รับภารกิจจากท่านเซเมให้มาผนึกชิกิงามิตนหนึ่งนามว่าโอเทนงู อืม ข้าคิดว่าน่าจะเป็นที่นี่แหละตามที่ท่านเซเมเคยบอกไว้ เอะอะไรกันเนี่ย ฮะ นี่มัน อีกาอย่างนั้นเหรอ ความรู้สึกนี่มัน เจ้าคือโอเทนงูสินะ
มนุษย์สินะ
ฮะ ปานวารีกระบวนท่าที่หนึ่งดาภาวารี
ฮ่า ไม่ไหวสินะ งั้นก็เติมละกันอืม เอาละลุยกันเลย
เอาละมาเลย ปานวารีกระบวนท่าที่สามกระแสน้ำร่ายรำ
อะไรกันเนี่ย เฮ้ยเติมนิดเดียวก็ไม่ได้เหรอ ถ้าอย่างนั้น ก็เติมให้มันเต็มที่ไปเลยดีกว่ามานี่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  เอาละ level up เต็มที่ละลุยกันเลย
ข้าพร้อมแล้วนายท่าน เอาละมาสู้กันเถอะโอเทนงู ปานอัคคีที่หนึ่งระบำเทพแห่งไฟ
อะไรกัน นี่มัน นี่เจ้า เป็นเรื่องมันแล้วนะ
อโหสิให้ข้าเถอะโอเทนงู ผนึก เอาล่ะ กลับกันเถอะเนสโกะ
ขอเสียงปรบมือให้กับทีมทันจิโร่ อ่ะเดี๋ยวเชิญเก็บ prop ก่อนได้เลยครับ โอ้โหเขา เทพทรูจริงๆ <laughs> เติมแล้วเติมอีกนะ เติมแล้วเติมอีก โอ้โห ชอบ ฉันชอบดาบเขามากเลยอ่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวพูดคุยสักเล็กน้อยฮะ สวัสดีครับเก็บเรียบร้อยเนาะโอเคครับผมอ่ะชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับ ชื่อเซกินะครับ
อ่าวันนี้เป็นทันจิโร่คุง
วันนี้ ทันจิโร่เวอร์ชั่นที่อยู่ในเกม Onmyoji ครับ
อ๋อ โอเค
มันก็เลยสามารถเติม skin ได้เรื่อย
อ่านะครับอ่ะคุณนันครับเดี๋ยวรบกวนคอมเมนต์สักเล็กน้อยครับผม
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วเออหลังจากรอบรอบที่แล้วเนาะเราจนมาถึงครั้งนี้เห็นชัดได้ถึงการพัฒนานะคะเออดีขึ้นมากเลยนะคะ ทั้งทั้งเรื่องบุคคลที่สองสามที่มาเป็น stand นะคะทำให้คนผู้ชมเนี่ยเขาเห็นภาพมากขึ้น แล้วก็เอฟเฟกต์ของดาบทั้งสองแบบเนี่ยก็ทำการ present ได้ดีขึ้นมากนะคะ ที่อยากจะชมจริงๆก็คือชอบชอบ backdrop ที่ทำมาพร้อมกับการแสดงนะคะ
ๆครับ
สมกับเป็นสายเปย์จริงๆเยี่ยมไปเลย อันนี้อันนี้อยากจะเสริมเพิ่มนะคะที่คิดว่าจะเหมาะไอช่วงที่เป็นแบบเอ้ยแม่ง
ครับ
ทำไมแบบตัวละครเราแพ้ช่วยไม่ได้แล้วกันนะ อย่างนี้ต้องเปย์ซะแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออมันถ้าเกิดว่าเป็น ไอไอรูปดารุมะเนี่ยมันต้องเป็นคนเล่นเกมเท่านั้นใช่ไหมถึงจะรู้ว่ามันนี่คือการแบบคือนี่คือการเปย์ของเกมนี้
ใช่ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนทั่วไปที่เขาไม่ได้เล่นเกมนี้เนี่ยการสื่อสารในเรื่องการเปย์ที่ชัดเจนกว่านี้ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ เป็นรูปแบบว่า กดกด payment แบบหน้าต่างจ่ายเงินของแบบธนาคารสักค่ายหนึ่งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเออแบบว่าที่เรา make ขึ้นมาเองเงี้ยมันจะมันจะชัดเจนกว่านี้เอออันนี้อันนี้คิดว่าเสริมให้ดูคิดว่ามันจะคิดว่ามันจะเป็นจุด
ได้ครับ
peak ของการแสดงได้ดีกว่านี้ค่ะ
ครับ
เท่านี้ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับคุณนันนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็ สุดยอดมากเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวรบกวนขอไมค์คืนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราติดตามผลคะแนนนะครับก็